สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เรามาพบกันกับคำคล้องจองพยัญชนะไทยกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ Teacher โมจะพาเด็กๆ ท่องคำคล้องจองคอเอ๋ยคอควายกันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆมาฟัง Teacher โมท่องคำคล้องจองให้ฟังกันก่อน แล้วเราค่อยไปท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย ต่อไปเรามาท่องคำคล้องจองคอเอ๋ยคอควายไปพร้อมๆกันนะคะ คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย เด็กๆสนุกกันไหมคะ กับคำคล้องจองคอเอ๋ยคอควายในวันนี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไว้เจอกันใหม่ ในคำคล้องจองพยัญชนะไทยตัวต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ